พอล สโคล
ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ
จอมยิงไกลคนต่อมาคือยอดตำนานกองกลางร่างจิ๋วอย่างพอล สโคล พอล สโคลเซ็นสัญญาเป็นนักเตะฝึกหัดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 1991 และในขณะที่เล่นให้กับทีมเยาวชนเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และได้แชมป์ FA ยูธคัพกับทีมเยาวชนในปี 1993 อีกทั้งเขายังลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี และคว้าแชมป์ยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพในปี 1993 อีกด้วย เขาใช้เวลาขัดเกลาฝีมือกับทีมเยาวชนอยู่ 18 เดือน และได้ลงเล่นในลีกให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 1994 โดยนัดนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอิปสวิชทาวน์และเขาก็สามารถยิงได้ถึง 2 ประตู แต่ผลการแข่งขันก็จบลงที่ความพ่ายแพ้ของทีม 2-3 ในฤดูกาล 1994-1995 เขาได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่มากขึ้น เนื่องจากต้องลงเล่นแทนเอริกคันโตนาที่ติดโทษแบนจากเหตุการณ์กังฟูคิกอันเลื่องลือในปีนั้น บางนัดก็ลงเล่นแทนตำแหน่งของมาร์คฮิลที่มีอาการบาดเจ็บ อีกทั้งได้ลงเป็นตัวสำรองแทนลีชาร์ปในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในฤดูกาลนั้นก็จบลงด้วยการไม่ได้แชมป์ใดๆเลย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ 5 ปีเลยทีเดียว แต่ในฤดูกาลถัดมา พวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่ 3 ในรอบ 4 ปีมาได้ และนั่นก็เป็นแชมป์ใหญ่แชมป์แรกของพอล สโคลอีกทั้งการที่ทีมเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศ FA ครับก็ทำให้ทั้งเขาและสโมสรได้ดับเบิลแชมป์อีกด้วย ทางด้านการลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษพอล สโคลก็สามารถทำประตูได้ในนัดแรกที่เขาลงเล่นให้กับทีมชาติแบบเต็มๆ และต่อมาเขาก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดที่เล่นในฟุตบอลโลกปี 1998 รวมทั้งสามารถทำประตูให้ทีมชาติอังกฤษในนัดเปิดสนามที่พบกับตูนิเซียได้อีกด้วย หลังจบศึกฟุตบอลโลกปี 1998 ในฤดูกาลต่อมา ในฤดูกาลนั้นถือได้ว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขาเลยก็ว่าได้ ด้วยการที่เจ้าตัวสามารถพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยที่ครั้งหนึ่งซาบี้ เอร์นันเดสตำนานกองกลางของบาร์เซโลนาเคยออกมากล่าวยกย่องสโคผ่านสื่อเมื่อปี 2011 ว่าสำหรับผมสโคคือมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในรอบ 15-20 ปีมานี้ เขาครบเครื่องทั้งเรื่องบอลสุดท้ายและการยิง เขาแข็งแกร่ง ผมไม่ค่อยเห็นเขาเสียบอลเท่าไหร่นัก และที่สำคัญที่สุดคือวิสัยทัศน์ในการเล่นฟุตบอลของเขานั่นเอง มีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่สโคแขวนสตั๊ดไปแล้ว แต่สถานการณ์ในแดนกลางของทีมปีศาจแดงออกอาการป้อแป้อย่างหนัก จนทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องชักชวนให้เขากลับมาช่วยทีมอีกครั้งเป็นรอบที่ 2 ซึ่งภายหลังทั้งเขาและเฟอร์กูสันก็ได้ประกาศ retire จากวงการฟุตบอล พร้อมกับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2012-2013 เป็นการทิ้งท้าย ครั้งนี้คงถึงเวลาที่ผมต้องแขวนสตั๊ดตลอดไปแล้วแหละ สโคให้สัมภาษณ์ในวันที่ต้องบอกลาการเล่นฟุตบอลแบบถาวร ตลอดการเล่นให้ยูไนเต็ดกว่า 22 ฤดูกาล สโคคว้าแชมป์มากมายกับทีม โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่คว้ามาได้ถึง 11 สมัย และไม่เคยย้ายสโมสรเลยสักครั้ง ย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 อินเตอร์มิลานยอดทีมจากแดนมักกะโรนี ต้องการห้องเครื่องรายนี้ไปปั้นเกมในแดนกลางให้กับทีม แต่สุดท้ายสโคกลับปฏิเสธ พร้อมกับบอกมาซิโม โมรัตติ ประธานสโมสรอินเตอร์ไปว่า หากคุณอยากให้ผมลงเล่นให้คุณต้องซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นของคุณเองซะ อดีตเอเย่นต์ของไบรอัน ลอสันโทรมาหาผม เขาถามผมว่าอยากจะย้ายไปอยู่อินเตอร์มิลานไหม ซึ่งนั่นเป็นสายเดียวที่ผมเคยได้รับเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยได้ยินเรื่องทำนองนี้อีกเลย แม้กระทั่งผู้จัดการทีมก็ไม่ได้เคยคุยเรื่องนี้กับผมเลยครับ เงินไม่ได้มีความหมายกับผมมากนัก ถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอลการที่ผมได้เคยลงเล่นกับทีมในวัยเด็ก ได้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์ตลอดเวลา ถ้าวันไหนผู้จัดการทีมมาบอกผมว่าเขาไม่ต้องการผมแล้ว ผมก็อาจจะต้องไป ผมไม่เคยคิดเกี่ยวกับบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดหรือว่าเอซีมิลานเลย เพราะตอนนี้ผมอยู่กับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้ว
Fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
ส่วนใครที่ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม